แน็ก ชาลีอัปเดตล่าสุดหลังสถานะโสดสนิททำเอาแฟนๆใจละลายไม่หยุดค่ะ หลังจากที่มีกระแสเรื่องความรักอยู่พักหนึ่งโดยประกาศสถานะว่าโสดในที่สุดสำหรับนักแสดงหนุ่มอย่างแน็ก ชาลีไตรรัตน์ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยคลิปวิดีโอออกมาให้ได้หายคิดถึงกันค่ะ ช่วงหลังนั้นเจ้าตัวไม่ค่อยได้อัปเดตให้ได้เห็นกัน หนุ่มแน็กนั้นได้โพสต์คลิปผ่านทาง TikTok ส่วนตัวเป็นคลิปที่เจ้าตัวเก๊กท่าหามุมหล่อๆที่หันซ้ายหันขวาให้เห็นทุกมุมทำเอาแฟนๆละสายตาไม่ได้ใจละลายกันเป็นแถบๆกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับมีแคปชั่นอีกว่า กำลังจะพูดยาวๆบอกเพื่อนๆว่าชีวิตดีๆนะครับกำลังลุยทำงานแบบมีความสุขวิดีโอตัดไปก่อนเดี๋ยวมาบ่นคลิปหน้าเผื่อนึกถึงกันแฟนๆแห่กดไลค์กันรัวๆแถมคอมเมนต์กันอีกเพียบค่ะ